สวัสดีค่ะ พบกับครูก้อย ทางช่องสนุกคิดพิชิตคำ ปริศนาคำวันนี้เราจะมาเล่นเกมคำใดไม่เข้าพวก มีทั้งหมดสิบข้อนะคะ ข้อสุดท้ายเป็นการบ้านค่ะ เรามาเล่นเกมข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ตำรวจ นักมวย และลิสามโนบาล วิเคราะห์ค่ะ ว่าสามคำนี้คำใดไม่เข้าพวก เฉลย ละลิสามโนบาล เพราะเป็นคำนามวิสามัญ เกมข้อที่สอง คำใดไม่เข้าพวก เขื่อนสิริกิติ์ ตลาดน้ำ ซาฟารีเวิลด์ คำใดไม่เข้าพวกคะ เฉลย ตลาดน้ำ เพราะเป็นคำนามสามัญ เกมข้อที่สามค่ะ สามคำนี้ ครูก้อยจิราพร นักร้อง แบมแบม สามคำนี้คำใดไม่เข้าพวกคะ เฉลย นักร้อง เพราะเป็นคำนามสามัญ ข้อที่สี่ เกมคำใดไม่เข้าพวก สามคำนี้คำใดไม่เข้าพวกคะ โรงพยาบาล วัดพระแก้ว โรงเรียน เฉลย วัดพระแก้ว เพราะเป็นคำนามวิสามัญ เกมข้อที่ห้า คำใดไม่เข้าพวก เบลล่ารานี แจ็คสันหวัง นางสาวไทย คำใดไม่เข้าพวกคะ เฉลย นางสาวไทยค่ะ เพราะเป็นคำนามสามัญ เกมข้อที่หก สถานีตำรวจ เดอะมอลล์บางกะปิ เซเว่นอีเลฟเว่น สามคำนี้ คำใดไม่เข้าพวกคะ เฉลย เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ เพราะเป็นคำนามวิสามัญ ข้อที่เจ็ดค่ะ เกมคำใดไม่เข้าพวก นางพยาบาล หมอทวีสิน นักบิน สามคำนี้คำใดไม่เข้าพวกคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลย หมอทวีสิน เพราะเป็นคำนามวิสามัญ ข้อที่แปด เกมคำใดไม่เข้าพวก สามคำนี้คำใดไม่เข้าพวกคะ สถานีรถไฟ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ท่าอากาศยาน เฉลย อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เพราะเป็นคำนามวิสามัญ ข้อที่เก้า เกมคำใดไม่เข้าพวก ธงชาติไทย เรือใบ โจรสลัด สิบวินาทีนะคะ เฉลย ธงชาติไทย เพราะเป็นคำนามวิสามัญค่ะ สำหรับข้อที่สิบ ข้อนี้เป็นการบ้าน ให้นักเรียนทาย แล้วเขียนมาในช่องแสดงความคิดเห็น ว่าข้อนี้ตอบว่าอะไร มาดูกันค่ะ มีสามคำ โรงเรียนเพชรถนอม สถานีตำรวจโชคชัย ห้างโลตัส ข้อนี้ตอบว่าอะไร เขียนมาในช่องคอมเมนต์เลยค่ะ จบเกมปริศนาคำ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะ ทางช่อง YouTube สนุกคิดพิชิตคำ สวัสดีค่ะ